บอลแรกล้นครับแล้วแอชลีย์ขึ้นตี ยังถูกลองไว้แล้วครับแล้วโอ้โหล้นมา2ครั้งครับคราวนี้เป็นอัชราพรครับ ขึ้นใส่แบบเน้นๆเลยฮะแต่สิวิมอนนี้ก็โดนเปลี่ยนไปช่วงท้ายเซตนะครับ เอาครับ อัชราพร เปิดมาครับ <laughs> ทักทายได้ค่อนข้างรุนแรงเลยครับ โอ้ ดูฮะลูกนี้ บอลยกมาให้กับอัชราพรนิดรอใส่สกอร์
กัน
บอลแรกเปิดดีครับแล้วอัชราพรเข้ามาตีลูกนี้โอ้โหสวยนะครับ
โอ้โห ครับ
มาเซย่านิด โยกหลอกไปแล้วครับแล้วอัชราพรตัดเข้ามาครับ
มีคนหลอกอีกคนหนึ่งวิลาวันนะฮะ
ดูครับ โอ้มี
นี่ฮะโอ้โหไม่รู้จะ
บล็อกนิด <laughs> ไม่รู้จะยังไง บอลแรกห่างครับกิกี้ดีมาให้อัชราพรโอ้โหยังขุดมาได้แต่ว่าบอลออกไปแล้วครับ
ใช่ครับอัชรพรคงยศ ขึ้นชิดกันเลยนะฮะ
เอาครับแดนหลังอัชราพรครับโอ้โห มีความหนักครับลูกนี้
ดูฮะโอ้โห บล็อกเดียวครับ กาเมนครับ กิกิ
เหมือนแรกใช้ได้ครับวราพรยกขึ้นมาลูกนี้มาจิราพรตียังถูกรองไว้ อัชราพรขึ้นใส่ครับโอ้โหแล้ว อันนี้สาครับรับไม่ทันครับโอ้โห
เนี่ยครับของจิรา เนี่ยนี่ฮะ แล้วคาเมนให้อัชรพรโอ้โห
เดือนเพ่งครับเสิร์ฟ บอลแรกสวยครับแล้วอัชราพรขึ้นตีลูกนี้ครับโอ้โห นี่มัน สุเพียวชลบุรีอีเทคหรือเปล่านี่ครับ
มาเต็มๆเลยครับ
โอ้ได้ทุกจังหวะครับ
โอ้แล้วลูกนี้บล็อกไม่มีเลยครับ โดยกัปตันทีมครับ
หลำยี่เฉิงครับเสิร์ฟ แล้วกิกี้ให้มาเป็นอัชราพรครับ โอ้ที่ทำแต้มนี้ครับเขาค่อนข้างเร็วเหมือนกันครับ
โกงครับ
บอลแรกใช้ได้ครับ อ้าวแล้วล้นมาทางฝั่งของสุพีมกิกี้ให้กับอัชราพรโอ้โหยอดเยี่ยมครับลูกนี้
โอ้ อัชรพรคงยศ ดูครับกิกี้จ่ายมาโอ้ แหวกตรงกลางบล็อกเลยครับลูกนี้ของอัชรพร ผู้เล่นของทางสุพรีม
ถามจริงครับเสิร์ฟ กิกี้ครับให้อัชราพรโอ้โหลูกนี้ลอยมาจากหลังบ้านครับ
โอ้โห
โอ้ยอดเยี่ยมครับดูฮะเหมือนรู้ครับ ตั้งหลักรอตั้งแต่แรกครับ
โอ้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ปีนี้ผลงานดีมากครับอัชรพรคงยศใน
เอาครับบอลแรกห่างครับ จังหวะขึ้นมาหลีผู้ฉาน กิกี้ยกขึ้นมา Ajcharaporn ครับ ใส่เลยฮะ พูดได้เหมือนรู้ใจกันนะครับ เอาครับ ปิยนุชบอลแรกสวยครับกิกี้ให้สั้นครับ โอกาสของฮ่องกง ยกมาโค้งวิรวันรองได้ดีฮะ Ajcharaporn ขึ้นใส่หนักครับลูกนี้โอ้โหบอลสามเล่นไม่ได้ครับ โอ้
นี่ครับผมพยายามงัดเลยครับฮ่องกง เหมือนจะได้นะครับแต่ว่า จังหวะสุดท้ายเนี่ยมันตาข่ายไป2รอบครับนี่ฮะ
น้องเพียวจังหวะขึ้นเนี้ยเหมือนจะช้านะครับแต่พอจะถึงบอลนี้ speed ได้เร็วมากครับ บอลแรกมาดีครับแล้วจังหวะขึ้นตีของ Ajcharaporn ครับโอ้โห ตีแบบนี้ครับ ถ้า ภาษาแบบบ้านๆเรานี่ก็วัวตายควายล้มนะครับ <laughs> ดูครับใส่หนักเลยครับ
โอ้บล็อก2คนนี่เอาไม่อยู่ครับ
บอลแรกใช้ได้ครับ โอกาสของทางฝั่งสุพี Ajcharaporn ขึ้นตีหนักเลยครับ พยายามที่จะ เบี่ยงตัวไปรับนะครับเนี่ยครับไม่ทันจริงๆครับ เอาครับ บอลสั้น ปริญญาให้มาแอชลีย์ขึ้นตีครับเจอบล็อก ครั้งหนึ่งครับทางฝั่งของฮ่องกง ปริญญาครับให้กับ Ajcharaporn ขึ้นใส่โอ้โหตัวรับลูกนี้
โอ้
โดดรับได้สวยมากปิยธิดาครับเสิร์ฟ โอ้โหจังหวะนี้ครับ Ajcharaporn โคราชยังเหนียวอยู่ได้บุกอีกครั้งครับสุพีม Ajcharaporn ขึ้นตีคราวนี้เอ้ายังแกะได้ครับยุพาพุ่งไปแต่ว่าไม่ถึงครับวนิชยาครับเสิร์ฟ ปีนี้บอลแรกดีครับแล้วจังหวะแดนหลังของ Ajcharaporn โอ้ยุพายังเหนียวครับอ๋อดูมาขึ้นตีสวนกลับไปครับปีนุชเก็บได้ สุภัตราครับให้กับ Ajcharaporn สิริมา under ให้กับออนอุมาขึ้นเต็ม
โอ้ ชนะพรครับขึ้นลูกนี้ ไหลมาลูกนี้ครับชุติมาเก็บได้ แม่แล้ว วิภาวีตีติดบล็อกให้3 เมตรมาบ้าง โอ้โหสุดยอดครับ Ajcharaporn โอ้ครับเกมรุกของทางสุพรีมนี่มากัน เยอะเหลือเกินฮะ
สิริมาครับเสิร์ฟ บอลแรกห่างครับกิกี้ให้กับ Ajcharaporn ครับ จังหวะ รับบอลของเปียธิดาครับพยายามจะ control บอลให้มันไปด้านหน้าครับ มันค่อนข้างแรงครับดูครับ
โอ้
นี่ครับ ชุติมาครับเสิร์ฟ บอลแรกดีครับแล้วจังหวะขึ้นใส่ของ Ajcharaporn ครับโอ้โห มาเต็มครับแต้มนี้ โอ้ดูครับ เนี่ยครับ เต็มแรงเลยครับ Ajcharaporn โอ้แล้วเปิดดีครับแล้วจังหวะนี้ Ajcharaporn ครับ <laughs> ทำได้ดีครับ เกเก้ยกมาให้ตัวหลังครับ สปีดนั่น ปีบอลแรกดีครับ Ajcharaporn ขึ้นตีจังหวะนี้โอ้โหฝังครับ <laughs> คือ คุณนิดน้องเพียวเนี่ยโจมตีทั่วสนามแล้วครับ แดนหลังนี้ก็ จัดไปหลายลูกครับ บอลโค้งนี่ก็โอ้โห หลากหลายมุมในการตีครับคราวนี้ตีแบบปักเลยครับ
เวลานอก